คือนายกเนี่ยนะฮะเป็นผู้บริหารสูงสุดมันยึดโยงกับประชาชนเพราะฉะนั้นผมอยากจะเห็นนะครับว่า คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยควร จะ ต้องมาจากประชาชนให้ประชาชนเลือกตนเองและรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงอธิบดีนะครับ นะก็ควรจะให้ข้าราชการในกระทรวงนั้นหรือกรมนั้นเป็นผู้เลือก ใช่ไหมไม่ใช่มาตั้งกันเอง เอานักการเมืองตั้งแม่งก็ตั้งพวกเดียวกันไม่งั้นก็จ่ายเงินจ่ายทองเวลาพี่เป็นนักเรียนปกครองที่โรงเรียนตำรวจเพื่อนก็เป็นคนเลือก ใช่ไหมแล้วทำไมจะมาปกครองประเทศ ให้คนอื่นเลือกนะอย่างมาตรา172 173ที่ออกมาเนี่ย นะมันอะไรกันนะ ให้พอเขาเลือกตั้งขึ้นมาแล้วอยู่ดีภายใน30วันเนี่ย ให้สสเลือกคนเป็นนายก เลือกใครก็ได้เนี่ยหมายความว่าคนนอกก็ได้คนไหนก็ได้เอ้แล้วคนนอกมาจากไหนวะเขียนไว้ทำไมวะ ฮะเขียนไว้ทำไมเขียนไว้เปิดทางพวกคุณเหรอ แล้วไอ้อีแอบที่จะเข้ามาให้เขาเลือกเนี่ยมึงทำไมไม่ลงสมัครอ่ะ ใช่ไหมก็ลงสมัครเปิดเผยกันตรงๆที่ไม่ใช่อยู่ดีก็ใช้อำนาจ มาจากไหนใช่ไหมอำนาจเถื่อนเหรอหมดสมัยแล้วอยู่นี่เสนอชื่อพลเอกอะไรเข้ามาคนเฮ้ยมาเกี่ยวอะไรไอ้บ้านนั่นน่ะ ไม่ได้ผ่านผู้แทนเลยนะแล้วมาตรา173ยังเขียนได้ว่า ถ้าไม่ได้30วันเลือกไม่ได้ก็ให้เอาคนที่ได้คะแนนมากที่สุดเสนอเลยให้ประธานวุฒิเสนอเลยซึ่งมันอีแอบอะ
ในประเด็นแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงนะ
จะตั้งให้คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนคัดเลือกมา2คนอดีตปลัด กระทรวงหรือเทียบเท่าคัดเลือกมา3คนให้คณะกรรมการระบบคุณธรรมของทุกกระทรวงเลือกมาอีกอะไรเงี้ยนะ คำถามว่าพวกนี้เป็นเทวดาพวกนี้กินข้าวเปล่า ถ้าตราบใดที่กินข้าวเดินดินเหมือนคนทั่วไปอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่เชื่อถือ นะบอกตรงๆทำไมแล้วยังมากำหนดให้7คนเนี่ยมามีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการพลเรือน แล้วทหารล่ะ เนี่ยการตั้งผบ.ตร.คราวที่แล้วเนี่ย ใช่ไหมก็มีตัวเก่งความจริงก็มี 6-7 คนเนี่ยแต่ว่าพลตำรวจเอกเนี่ยอาวุโสสูงที่สุด อันดับ1พงษ์พัฒน์ลำดับที่2สมยศ ผมไม่แน่ใจว่าลำดับ4หรือ3นะปรากฏว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยคุณประยุทธ์เนี่ยนายกรัฐมนตรี นะ ปลัดรัฐมนตรียุติธรรมรัฐมนตรีมหาดไทยปลัดยุติธรรมปลัดมหาดไทยแล้วเพิ่มปลัดกลาโหมไปอีกใหม่นะผู้อำนวยการข่าวกรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณผู้ทรงวุฒิต่างๆโอ้ แน่ไหม แน่ทั้งนั้นเลยเสือกเลือกผิดอีก อย่างนี้เลือกผิดแล้วไอ้7คนที่ว่าไม่ได้เลือกถูกได้ไง นะเลือกผิดถ้าให้ผมคิดไม่ดีนะ ระหว่างเอกกับสมยศ ให้ผมสมมุติคิดไม่ดี ไอ้ยศมันมีเงิน ผมไม่บอกคุณโกงนะ แต่ถ้าผมคิดในทางไม่ดียศทำไมคุณเลือกไอ้ยศอ่ะ ต้องเรียกอย่างนี้นะเพราะเพิ่งมีไอ้เรื่องฆ่าตัวตายของลูกน้องมันหน้าห้องเลยใช่ไหมทำไมแล้วเลิกมาละ6 เดือนทำอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีผลงานอะไรเกิดอะไรขึ้นมาเลยบอกตรงๆนี่วันๆก็ยาเสพติดจับมาก็ไปแถลงข่าวนครบาลจับมาก็ไปแถลงข่าวไปแย่งผลงานลูกน้องหน้าที่ของตัวเองในการที่พัฒนางานตำรวจไม่ทำเขาเอาเลือกแค่นี้คุณยังเลือกผิดเลย คุณประยุทธ์คุณยังเลือกผิดผมนั่นอย่างนี้เลยนะหรือ รัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยพอใครยื่นอำนาจมาเลือกใช้บริการคุณวิษณุคุณบวรศักดิ์เนี่ยมาโดยตลอดสองคนนี้จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเขียนรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดแล้วเขียนเป็นไงเขียนแล้วแม่งก็ต้องฉีกทิ้งกันทุกทีแสดงว่าเขียนไม่ดีใช่ไหมถ้าเขียนดีเขียนถูกต้องเป็นธรรมบริสุทธิ์นะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายแล้วมันต้องใช้ไม่มีฉีกทิ้งแล้วพอมาเขียนใหม่อ่ะเป็นไงร่างใหม่เป็นไงโอ้โหเข้ามาถูกด่าเละเลย แล้วคุณบวรศักดิ์บอกเฮ้ยใช้ไป5 ปีก่อนแล้วค่อยมาแก้ใหม่ก็ได้บ้าเปล่านะเป็นด็อกเตอร์ภาษาหาอะไร นี่หรอนี่มันคุณเขียนตามใจแปะ ใช่ไหมมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะคุณไม่ได้มีจุดยืนจริยธรรมคุณธรรมอะไรของพวกคุณเลยนะหรือว่านายกบอกเดี๋ยวตั้งประธานบอร์ดกองสลาก ความจริงเนี่ยผมเป็นนายกวันเดียวนะจบเลยเรื่องหวย นี่ไปแล้วยังไม่จบ แล้วบอกมาตั้งประธานกองสลากไล่สัมภาษณ์บอกถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่ผู้นำพูดอย่างนี้ได้ไง ต้องบอกว่าถ้าไม่ดีผมรับผิดชอบ ใช่ไหมเปลี่ยนใหม่เอ้ยงั้นผมก็ตั้งแม่งไปเรื่อยๆทุกเดือนใครจ่ายเงินผมมาผมก็ตั้งไปเรื่อยๆทุกเดือนใช่ไหม อย่างนี้มันมีประโยชน์อะไร
ประเด็นครับ
มันผิดหลักการ
อีกประเด็นครับท่านประเด็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะฮะ
ที่จะดึงไอ้อำนาจการสอบสวนออกไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็เรียนตรงๆว่าไม่มีหน่วยงานอื่นไหนที่จะทำได้หรอกนะ คุณลองไปดูดิสรรพสามิตนะ เวลาจะไปจับเหล้าเนี่ย คุณยังต้อง ออกแต่งเครื่องแบบเหมือนตำรวจเลยดาวเรือเหมือนตำรวจหมดเพราะสมัยแต่ก่อนไปจับเนี่ยนะชาวบ้านแม่งไม่กลัวแม่งไล่ตีหัวสรรพสามิตพวกนั้นหมดต้องแต่งเหมือนตำรวจนะเราการสอบสวนไม่ใช่อยู่ที่จะมานั่ง เอาเอกสารมาอ่านนะแล้วก็สอบสวนแล้วจบนะมันต้องมีการสืบสวนสอบสวนมีการป้องกันปราบปรามอัยการต้องติดตามจับกุมคนร้ายทีนี้ถ้าคุณทำแล้วคุณจะเอาไงแต่ก่อนเนี้ย ตำรวจเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะ จับกุมรัฐมนตรีมาเยอะแยะไปหมด พ่อรัฐมนตรีลูกรัฐมนตรีนักการเมืองท้องถิ่นจับมาหมดเพราะแต่ก่อนอำนาจอยู่ที่ตำรวจ แล้วผมทำเร็วด้วย นะอย่างนี้ มายึดพยายามที่จะยึดอำนาจพยายามที่จะ แย่งอำนาจกันปปช.ก็เอาไปเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการโอ้โหกี่ปีก็ไม่เสร็จ นะ ทำเชื่องช้านะ ทำจนไม่เสร็จจนผู้เสียหายก็เอือมระอาเต็มทีนะถ้าเกิดเหตุที่ไหนเนี่ยนะตำรวจแป๊บเดียวจบนะอย่างสมมุติว่า โกงค่าเช่าบ้านที่แม่ฮ่องสอน 4,000 บาท นะ ผมก็ให้ตำรวจแม่ฮ่องสอนทำ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย แต่สมัยแต่ก่อนอยู่ปปชนะปปชใช้งบ 200,000 ไปจับคนร้ายอย่างเงี้ย ไปสืบสวนไปสอบสวนหมดไป 200,000 ค่าเครื่องบินค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอะไรเพื่อเอาคนผิดคนโกง 4,000 บาทมันคุ้มไหมถ้าจะให้พวกนี้เฮ้ยเขาฆ่ากันก็ปล้นกันพวกนี้มีปัญญาเนี่ย ที่จะไปสืบสวนหา คนร้ายมา ไม่มีปัญญานะอย่างอัยการพยายามจะเข้ามาแทรกเรื่องการชันสูตรพลิกศพแล้วก็เขียนไว้ในกฎหมายว่ามีตายอัยการต้องไปพิสูจน์แล้วปรากฏไม่มีปัญญาไปนี่เป็นอัยการผู้หญิงเดินดินยังไม่กล้าเดินเลยเวลามันฆ่ากันตายในป่าในเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมศพเหม็นยังไงก็กลัวศพแล้ว นะตำรวจมันผ่านมามากเพราะฉะนั้นไม่มีใครทางทำได้หรอก ทางที่ดีก็ควรให้อยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาพนักงานสอบสวนให้เขามีความเจริญก้าวหน้าขึ้นที่กองบังคับการก็ต้องมีสบ1ถึงสบ6เทียบเท่าผู้การเนี่ยไว้ถ้ามีคดีเกิดขึ้นหลายท้องที่ในเขตของตัวเองเนี่ยกองบังคับการได้ส่งมาช่วยใช่ไหมกองบัญชาการก็ต้องมี6 7 8นะสำนักงานตำรวจจะต้องมีถึง90นู่นใช่ไหมเพื่อทำหน้าที่เงินเดือนยังน้อยกว่าดีเอสไออีกใช่ไหมเงินเพิ่มอ่ะใช่ไหมยังน้อยกว่าอีกแล้วทำไมคุณอยากจะปรับปรุงไม่ผมขอแค่เท่าพนักงานสอบสวนขอแค่เท่าดีเอสไออ่ะพอได้รัฐให้ได้ไหม รัฐก็บอกโอ้ตำรวจเยอะ ใช้งบเยอะแล้วคุณอย่างนี้บ้าหรือเปล่าล่ะนะมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้าจะแยกออกไปไม่มีทางสำเร็จหรอกนะครับแล้วถามว่าถ้าไม่สำเร็จ ใครรับผิดชอบคนล่างรับผิดชอบเปล่าคนล่างก็รับเบี้ยเลี้ยงค่าเบี้ยประชุมค่านู่นค่านี้เงินเดือนไปแล้วแถมว่าเอ้ยถ้ารัฐธรรมนูญผ่านยังได้ไปนะ ในคัดเลือกอะไรต่างๆนะในรัฐธรรมนูญใหม่นั่นอีกนะ อีก 80-90 คนอะไรเงี้ยเนี่ยนะโดยไม่ต้องไปนั่นคุณเขียนมาเพื่อตัวเองนั่นเลยนะ อย่างคราวที่แล้วสึนามิ ที่ญี่ปุ่นนะผมไปบริจาคเองอ่ะกับทูตญี่ปุ่นที่สถานทูตนะ แต่คราวนี้ยังไม่ได้ไปผมอยากดูดิรัฐมนตรีทั้งหลายที่ว่ามีคนละหลายพันล้านน่ะ บริจาคบ้างไหม แต่ผมมีไม่กี่ตังค์นะผมรอดูก่อนใช่ไหมนะ ผมอยากดูพวกนี้ก่อนตอนนี้ผมยังเฉยๆเพราะผมเงินน้อยผมตอนนี้ผมก็บริจาคอยู่แล้วเนี่ยทุกวันเนี้ยหรือคุณแค่ประกาศ โทรทัศน์ให้คนบริจาค รัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะครับ นะเลขานายกรองนายกนะมีคนละ700 ล้านอย่างวัชรพลบอกแถลงทรัพย์สินมา450 ล้านโอ้เยอะเว้ย วัชรพลพัชรวาทแต่งตั้งไปเยอะแยะเนี่ยบวงประวิตรนะ ให้ผมให้ดูพวกนี้บริจาคคุณจะกระตุ้นพวกนี้ก่อนนะผมจะดูนะผมจะรอดูนะ คุณบริจาคผมจะบริจาคตามนะคุณจะไปให้ประชาชนเสียสละอย่างเดียวนะผู้นำ ที่ดีต้องเป็นผู้นำ นะครับ